สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันหยุด วันหยุด <laughs> วันหยุด เมื่อคืนก็ได้นอนเต็มที่หน่อยนะ เมื่อวานต้องขออภัยจริงๆด้วย เรื่องเสียงนะครับ เพราะว่า คู่เนี้ย ไมค์เนี่ยอยู่กันมาก็สองปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็มีตกบ้างมีหล่นบ้างอาจมีเสียงจี่พูดง่ายคือว่าก็คุณภาพก็อาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมแล้วนะครับ เมื่อวานก็มีเสียงกึกกักกึกกักเนาะ ขออภัยจริงๆ สั่งมาใหม่แหละ <laughs> เสียตังค์อีก นะ สั่งมาใหม่แล้ว แต่ทีนี้จะเป็นแบบเป็นคู่เลย มาแบบเป็นคู่เลยเผื่อเผื่อได้กรณีใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่กันหวังว่าวันนี้เสียงคงไม่ติดขัดอีกนะครับ ก็ นะ อะไรๆที่มันควบคุมไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ TeeHuay <laughs> หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับ ไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยการสปอนเซอร์ของห้องนะ แล้วก็เป็นขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะครับ สามร้อยยี่สิบ บาทส่งทั่วไทย หมึกแก้วที่ผ่านทำความเป็นเกรด เอ นะครับ กรรมวิธีผ่านทำความสะอาดแบบโอ้โหดีมากเลย แล้วก็ไม่มีสารปรุงแต่งนะครับ รวมทั้งไม่มีสารกันบูดด้วย เพราะนั้นอยู่ได้ สาม เดือนนะ อยู่อย่างนี้เลยครับ แต่ว่าผมว่าแกะแล้วรับรองทานหมดไวแน่นอนนะครับ ร้อยกรัม หนึ่ง สามร้อยยี่สิบ บาท ส่งทั่วไทยครับ แต่ถ้าเผื่อสั่งสามกล่องก็ กล่องละ สามร้อย บาทนะ เอาวันนี้ขออนุญาตคุยถึงเรื่องของ ควันหลงบัลลงดอร์หน่อย นะ แต่ความคิดเห็นของผมเป็นยังไงนะครับว่า เออ เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมถึงมีอาการคล้ายๆกับบอยคอตหรือเปล่านะ สำหรับในกรณีของเรอัลมาดริดทั้งทีมเลย ก็ มันเป็น ผมว่ามันเป็นอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่า ในการ มอบรางวัลบัลลงดอร์เนี่ย เขาก็ต้องมีผลงานนักเตะ ให้โหวตใช่ไหมมีให้โค้ชต่างชาติโหวต โค้ชที่จะได้โหวตก็คือจะต้องมีอันดับทีมชาติอยู่หนึ่งในร้อยอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีคะแนนโหวตกัน ก็ ผลงานส่วนตัวดี ผลงานทีมดี ผลงานทีมชาติ บุคลิกอุปนิสัยด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเวลาที่บัลลงดอร์เขาประกาศอะคนที่ได้ที่หนึ่งจะรู้ตัวเพราะจะต้องมางานใช่ป่ะอ่าจะต้องมางาน นะครับ แล้วก็ คืออะไรอะไรที่มันเป็นข่าวแล้วมันจะปิดไม่มิดแต่ส่วนใหญ่ถ้ามีข่าวหลุดออกมามันก็จะมีปูดเขาเรียกปูดข่าวอย่างล่าสุดเนี่ย ล่าสุดตามโผเดิมนะครับตามโผเดิมเลยนะ เป็น วินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดที่เป็นตัวเต็ง อยู่ในโผเลยเป็นตัวเต็งออกมาเลยนะครับ ว่าน่าจะได้บัลลงดอร์น่าจะได้นะอ่านะครับทางเรอัลมาดริดก็แบบเตรียมตัวแต่งตรงแต่งองค์ทรงเครื่องมาแล้วนะครับแล้วก็ เตรียมที่จะเดินทางไปรับนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ย มันมีแบบเป็น เป็น paper หลุดอันนี้ผมไม่ได้แคปมาให้ดูนะเสียดายเมื่อวานเห็นแวบๆเป็น paper หลุดออกมา กลายเป็นว่า วินิซิอุสไม่ได้ที่หนึ่งแต่เป็นที่สองและ paper หลุดออกมานั้นน่ะอันดับทุกอันดับตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบมา เป๊ะเลยอ่าตั้งแต่อันดับที่สามถึงสามสิบเป๊ะเลยเพียงแต่ขยับเอาโรดี้ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็วินิซิอุสลงมาเป็นอันดับสองอันนั้นเป็นแชทหลุด อ่าทุกทีนี้ทีนี้ทุกคนก็เลยเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น นะครับเกิดอะไรขึ้น เพราะตัวเต็งอ่ะแน่ๆคือวินิซิอุสโอ้โหข่าวมาข่าวก็จะมาจากภายในอ่าเตรียมมาหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่กลายเป็นว่า มีการคล้ายๆพลิกโผหรือเปล่า แล้วมีแชทมีภาพนั้นหลุดออกมาพอหลุดออกมาโอ้โหงานเข้าเลยนะครับทีนี้ก็กระหึ่มกันเลยว่าตกลงจะกลายเป็นโรดรี <laughs> จะกลายเป็นโรดรีนะครับแล้วก็ จนในที่สุดก็ออกมาเป็นโรดรีจริงๆนะก็ให้ผลงานว่าเป็นผลงานส่วนตัวดีนะครับผลงานทีมชาติยอดเยี่ยมนะทีมก็โอเคนะ แต่ว่า พอมีกระแสข่าวลือออกมาอย่างนี้นะครับโอ้ทำให้เรอัลมาดริดไม่ไปทั้งทีมเลยคล้ายๆเป็นการแบบ แบนเป็นการแบบบอยคอต เป็นแบบแสดงให้เห็นนะว่า ว่า กูไม่เห็นด้วย <laughs> ลักษณะนี้กูไม่เห็นด้วยเลยนะครับทั้งทั้งที่รางวัลต่างๆของของเรอัลมาดริดนี่ได้เยอะนะครับเพราะว่านอกจากตัว ตัวอันเชลอตตินะครับก็ได้เป็นโค้ชยอดเยี่ยมนะครับเป็น Manager of the Year นะโค้ชอันเช่นะแล้วก็ตัวของเรอัลมาดริดก็ได้เป็น Team of the Year ด้วย นะเป็น Team of the Year ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ค่อนข้างที่สำคัญนะแต่ว่าบัลลงดอร์มันคงจะต้องแบบคนอันดับหนึ่งเท่านั้นนะก็เลยต่อต้านไม่ไปพอไม่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นก็มีเสียงกระแสมาโอ้โหว่าทำไมไม่มีสปิริต <coughs> ขออภัยไม่มีสปิริตไม่มีอะไรเลย แถลงการออกมาเลยครับเมื่อคืนนี้นะแถลงการจากเรอัลมาดริดก็บอกเลยบอกว่า อ่า ถ้าเผื่อเกณฑ์รางวัลแบบนี้ถ้ากฎเกณฑ์เป็นรางวัลแบบนี้และกำหนดว่าวินิซิอุสไม่ใช่เป็นผู้ชนะ เกณฑ์เดียวกันนี้ก็ควรจะกำหนดให้คาบาฮานคาบาฮานของเรอัลมาดริด น่าจะเป็นผู้ชนะด้วย อ่าแต่ว่าเนื่องจากกรณีไม่เป็นเช่นนั้นชัดเจนว่าบัลลังก์ดอร์ของยูฟ่าไม่ให้ความเคารพเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นเรอัลมาดริดก็จะ ไม่ไปในสถานที่ที่ไม่ให้ความเคารพเราโอ้โหก็ออกมาแรงนะครับ บอกมึงไม่ให้เกียรติกูกูไม่ให้เกียรติมึงอ่ะประมาณเนี้ย ถ้าโรดี้ได้ ถ้าโรดี้ได้ตำแหน่งแบบนี้ ด้วยกฎเกณฑ์แบบนี้คาบาฮานของเรอัลมาดริดก็ควรจะได้เช่นกัน นะมีข่าวลือๆว่า แม่งจะมีการแบบขนาดบูลลี่เหยียดผิวกันหรือไม่เลยนะนะครับแล้วก็ตัวคาบาฮานเองก็บอกว่าก็ผลงานได้ดีด้วยแล้วก็มีดีกว่าโรดี้ด้วยคือปีที่ผ่านมาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดได้แชมป์ ยูโรกับทีมชาติสเปนเช่นกันทำไมถึงไม่ได้โอ้นี่แหละครับก็เลยทำให้กลายเป็นมีเสียงค้านมีเสียงอะไรกันการบอยคอตกันก็เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆว่าเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับตัวผมผมว่าการบอยคอตเป็นเรื่องปกติถ้าใครจำได้สมัยก่อนเนี่ย ช่วงเมสซี่กับโรนัลโดที่ผัดกันน่ะ พอเมสซี่ได้โรนัลโดก็ไม่ไปพอโรนัลโดได้เมสซี่ก็ไม่ไปนึกออกปะมันก็เป็นการแบบในเชิงอ่ะ เหมือนการเสียเหลี่ยมพอไปทำไมไปแล้วกูไม่ได้แสงไงแล้วก็ให้คนที่หนึ่งเขาได้ไปอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นเป็น สีสันของเมื่อวานนี้เป็นดราม่าแล้วก็ในเพจเรอัลมาดริดกับเพจของแมนซิตี้ทะเลาะกันที่หายเลย ทะเลาะทะเลาะกันเออไอ้ทางซิตี้ก็บอกโอ้โห เป็นเด็กๆงอแงอะไรประมาณนี้นะไอ้ทีมของเรอัลมาดริดก็บอกว่าโอ้โหซิตี้มึงก็เพิ่งเห่อโขนมามึงอะไรมากมายนักหนาก็อันนี้เป็นเรื่องของเขาแล้วกันก็เอาหยิบมาเป็นขำๆนะก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับอ่า เราเองเรามีสี่คนที่ติดโผไปด้วยในสามสิบนักเตะผมก็ถือว่าเป็นสามสิบนักเตะยอดเยี่ยมแล้วกันนะบัลลงดอร์เมื่อวานเขาก็จัดกันที่ปารีสนะครับฝรั่งเศสก็ไม่ไกลไม่ไกลอ่ะคนที่สิบเก้าอันดับสิบเก้าก็คือกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดครับวัยยี่สิบห้าขวบของอาร์เซนอลนะติดเข้าไปด้วย นะแล้วก็อันดับที่ยี่สิบเอ็ดครับไอ้เจ้าน้องบีครับยี่สิบสามขวบนะบุกโยซาก้าก็ติดเข้าไปด้วย ยี่สิบเอ็ดแล้วก็มายี่สิบสี่ครับวิลเลียมซาดิบายหนู วัยรุ่นเราอายุยี่สิบสามกองหลังของเราก็ติดเข้าไปด้วยนะครับและคนสุดท้ายที่เราติดไปก็เป็นพี่ข้าวดิแกนไลซ์ครับตอนนี้ยี่สิบห้าขวบแล้วก็ติดไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ สี่คนของเราก็มีชื่ออยู่ในบัลลังก์บัลลงดอร์ด้วยก็ถือว่าได้รับเกียรตินะครับได้รับเกียรติได้รับ การชื่นชมนะว่าก็มีคุณสมบัติที่โอเคเหมือนกันก็ นะ สิ่งที่พรีเมียร์ลีกตอนนี้พอใจก็คือ ตัวของโรดี้เนี่ย เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกคนแรกหลังจากปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะที่ตอนนั้นโรนัลโดได้ถ้าใครจำได้นะครับที่ตอนนั้นโรนัลโดได้จนมาโอ้โหนานมากจนมาถึงพรีเมียร์ลีกนี่แหละถึงเป็นโรดี้เพราะนั้นกระแสในกระแสในอังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่จะเฮฮาปาร์ตี้ <laughs> นะไม่เหมือนกับกระแสในสเปนที่ตอนนี้โอ้โหแบบ <laughs> ร้อนแรงจริงอ่ะนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันเอามาฝากแล้วกันนะแฮร์รี่เคนก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับรับรางวัลแก๊สมุลเลอร์นะแก๊สมุลเลอร์ก็เป็นยอดดาวยิงของทีมชาติเยอรมันตะวันตกนะครับให้รางวัลสำหรับพวกไอกระสุนปืนใหญ่ทั้งหลายอ่ะนะแฮร์รี่เคนก็ได้รางวัลเพราะยิงไปห้าสิบสองประตูเท่ากับอ่าไอประธานเป้นะแต่เมื่อวานนี้อ่าพี่แฮร์รี่เคนขึ้นมาคนเดียวประธานเป้ไม่มาไม่รู้อยากมาป่ะแต่ไม่ได้มา <laughs> เรอัลมาดริดไม่มากูจะมาได้ไงใช่ไหมเออเขาได้รางวัลพร้อมกันนะครับส่วนของวัยรุ่นยอดเยี่ยมก็ไม่ไม่ไม่มีพิโผครับตัวลามินยามาลของบาร์เซโลนา นะก็ได้รับรางวัลไปแล้วก็ดียินดีกับตัวของเอมิลิโอมาร์ติเนสด้วยครับจอมหนึ่งจากแอสตันวิลล่าก็ได้รับรางวัลอ่า เลฟยาชินเลฟยาชินก็เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติรัสเซียนะในอดีตที่มีความโอ้โหเขาเรียกว่าหมึกดำนะหมึกดำใส่ชุดดำเลยชอบใส่ชุดดำนะครับแล้วก็มาร์ติเนสก็ได้รางวัลสองปีติดเลยนะครับแม่ก็หลังจากที่คว้าทีม คว้าอะไรนะฟุตบอลโลกเสร็จแล้วก็มาคว้าในลายของโคปาเดอเมริกาด้วยนะก็ยินดีไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวต้องตามดูแล้วกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะมาดูทางฝ่ายของเรามั่งตอนนี้ นะตอนนี้โอ้โหเมื่อวานนี้มีข่าวมามาแรงมากเลยครับสำหรับ breaking news เลยนะนะครับในลายของทีมพาเมลัสครับทีมใน ลีกของบราซิลนะก็ถือเป็นทีมทีมแข็งทีมหนึ่งอ่ะในบราซิลก็จะมีมีฟลามิงโกวาสโกเดกามา นะรวมถึงพาเมลัสแล้วก็อีกหลายทีมที่แบบ เป็นทีมที่ระดับชั้นนำของบราซิลแล้วก็ผลิตนักเตะดีๆมานะ พอเล่นให้บราซิลเสร็จนะก็จะเข้ามาสู่ เวทียุโรปนะมาเยอรมันมาสเปนมาฮอลแลนด์ มาฝรั่งเศสมาชุบตัว ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทีมต่างๆดังๆนะก็พาเมลัสครับ มีรายงานว่าได้ยื่นข้อเสนอมาทางอาร์เซนอล นะตัวของเลล่าปาเรล่าครับประธานสโมสรพาเมลัสได้ติดต่อมายังอาร์เซนอลจริงๆเลยนะครับว่า เอ่อ มีการติดต่อนะติดต่อ Arsenal เพื่อจะขอซื้อตัวคาเบียนเจซุสนะครับ <laughs> นะแล้วก็ สุดท้ายก็ ยังไม่รู้อะไรก็บอกว่าปฏิเสธไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าเสนอไปที่ Arsenal แต่โดน Arsenal ปฏิเสธนะหลังจากที่เจซุสย้ายมานะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มสถานการณ์ ในฐานะตัวจริงยังไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เลยทำให้พาเมเลสพยายามที่จะอาศัยจังหวัดเนี้ยอยากจะดึงเชซุสกลับไปเล่นที่บราซิลนะครับก็ เราติดต่อไปยัง Arsenal แล้วแต่ว่า Arsenal ตอบปฏิเสธนะตอบปฏิเสธบอกว่า ไม่ขอเจรจาใดๆทั้งสิ้นครับนี่ตัวของเปเรล่ากล่าวผ่านตัวของ อี เอส พี เอ็น เลยนะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อก็แสดงว่ายังคงเนื้อหอมอยู่แหละนะสำหรับในรายของคาเบียนเจซุสครับส่วนข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ของเราในช่วงของมกราคมเนี่ยในช่วงตลาดหน้าหนาวเนี่ยมีโอกาสมากๆนะครับที่มันอาจจะเกิดบิ๊กดีลอะไรขึ้นมาหรือเปล่า นะเพราะว่าเราใช้เงินในช่วงหน้าหนาวนะไม่ค่อยเยอะ ช่วงซัมเมอร์มันก็เยอะเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวมกราเนี่ยอาจจะมีอะไรไหมนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับได้มีข้อตกลงเกี่ยวกับตัวของวิกตอร์เกียวเคเลสไปแล้วนะ ศูนย์หน้าของเขานะมีการตกลงกันแล้วว่า พร้อมปล่อยตัวนะแต่ว่าเป็นช่วงของซัมเมอร์นะครับก็เกียวเคเลสมกรานี้ไม่น่าจะมานะ แต่ว่าช่วงของหน้าหนาวช่วงของซัมเมอร์นะปิดฤดูเนี่ยมีโอกาสมานะครับโดยที่ตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรอันนี้ตัวนักเตะทำเงื่อนไขกับสปอร์ติ้งลิสบอนมาแล้วถ้าเผื่อมีใครเสนอ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านมาก็น่าจะมีการพูดคุยกันสำหรับเกียวเคเลสนะก็เอาไหมก็ <laughs> น่าสนนะเพราะตอนนี้เกียวเคเลสผลงานค่อนข้างดีครับลงไปสิบสี่ยิงสิบสี่นะในลีกอ่ะแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเพราะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ต้องมีโอกาสเจอกันด้วยนะสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเรามีโอกาสเจอกันในแชมเปี้ยนลีกด้วยผมจำไม่ได้นะที่หกหรือเจ็ดเนี่ยเออไปเยือนมั้งรู้สึกจะไปเยือนก็ <laughs> เดี๋ยวได้เห็นฟอร์มได้เห็นฟอร์มแบบอ่าชัดๆนะเห็นหน้ารูปร่างหน้าตากันอย่างชัดๆเลยทีเดียวสำหรับตัววิกตอร์เกียวเคเลสนะครับอ่ะวันนี้ก็ อยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องของ ถ้าใครจำได้เมื่อวานนี้มีพี่ท่านหนึ่งสะกิดมาบอกแม่ จำได้ไหมตอนที่ เราซื้อกองหลังมานะซื้อคาราฟิโอลี่มาอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีหลายเสียงบอกว่าโห ซื้อมาทำไมจะมาถมกันเหรออยากได้หน้าเป้าอยากได้หน้าเป้านะที่หลายคนบอกนะเหมือนกับพี่มิเกลเดต้าเป็นผู้มาก่อนการ <laughs> <laughs> รู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบรรดาแผงหลังของเรานะครับโอ้โห แผงหลังของเราเจ็บห้าตัวนะเจ็บห้าตัวนะไม่ได้แบบไม่ได้รู้ก่อนการหรอกผมว่ามันเป็นจังหวะพอดีแหละแล้วก็นักเตะคนไหนที่น่าจะเหมาะกับทีมนะครับน่าจะเหมาะกับทีมมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่เคยเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นแนวทางทัศนคติไลฟ์สไตล์นะครับฟอร์มการเล่นค่าตัวที่เหมาะสมทุกอย่างถ้าคุยกันแล้วโอเค ก็น่าจะได้มาร่วมทีมกัน ผมเลยมานั่งจัดทีมไม่ได้มานั่งจัดทีม มานั่งดูทีม โดยเฉพาะแผงหลังเรา ตั้งแต่แมตช์แรกเลยเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีก นะครับเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกว่า ตอนแรกเหมือนพี่ต้าจะมีสิบเอ็ดคนละ แล้วก็แผงหลังค่อนข้างเสถียรแล้วนะครับเราเปิดฤดูกาลด้วยการชนะวูฟแฮมตันสองประตูต่อศูนย์ครับวันนั้นแผงหลังของเรา ใช้พี่เสือเป็นไว้แบ็คขวามากันเยสกับอาซาริบาจับคู่กันแล้วก็ใช้พี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก มันตัดเองแล้วก็มาเองอีกอ้าว ตอนนี้เครื่องเป็นแล้ววะงงละเหมือนกับตัวรับสัญญาณ เมื่อกี้ตัดแต่ว่าต่อเองเฉยเลยอ่ะแล้วแต่ <laughs> ดูไปนะครับแล้วก็ ถึงไหนละหลังจากแมตช์แรกอ่ะ ยูริติเบอร์ลงมาแทน อ่าลงมาแทนพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้แมตช์นี้ยูริติเบอร์ก็ได้ลงเป็นตัวจริงเลยนะครับแล้วก็ คาราฟิโอลี่ได้ลงมาลงแมตช์แรกนะครับแทนยูริติเบอร์ในนาทีที่เจ็ดสิบเก้านะนาทีที่เจ็ดสิบเก้านี่คือการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในแผงหลังเราแล้วนะครับแมตช์ที่สามที่เราเสมอไบรตัน นะเสมอไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็มีเหตุการณ์ใบแดงของพี่ข้าวดิแคนไลส์นะครับ เหมือนกับเราจะเริ่มเสถียรครับพี่เสือเป็นไว้แบ็คขวานะคู่กาเบียนกับซาลิบายื่นคู่กลางเหมือนเดิมแบ็คซ้ายกลายเป็นยูเลียนทิมเบอร์ก่อนนะกลายเป็นยูเลียนทิมเบอร์ก่อนก่อนที่จะ ตัวคาราฟิโอลี่จะลงมานะครับแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ชินโก้ลงมาเปลี่ยนยูเลียนทิมเบอร์ แผงหลังเราเริ่มนะเริ่มแบบเสถียรนั้นดูแล้วไม่มีอะไรนะตอนนั้นแต่ว่าเริ่มมีการติดเหลืองของพี่ข้าวดีแคนไลท์ละ แมตช์ต่อมาครับเราบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยการที่ไม่มีพี่ข้าวดีแคนไลท์นะอ่าแต่ว่าแผงหลังเราครับ เสถียรเป๊ะเลยทางซ้ายยังเป็นยูเลียนทิมเบอร์คู่เซนเตอร์เป็นกราเบียนเป็นซาลิบาแล้วก็พี่เสือเป็นไว้เป็นแบ็คขวานะก่อนที่จะ ไม่มีอะไรแมตช์นั้นก็เลยสู้ได้อย่างเต็มที่เพราะว่าแผงหลังเรายืนอยู่ครบตลอดเลยนะครับจนแมตช์ที่ไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะแผงหลังเราเริ่มมีการเปลี่ยนครับ พี่เสือเบนไวท์หายไป นะพี่เสือเบนไวท์หายไปครับเอายูเลียนทิมเบอร์มายืนแบ็คขวาคู่กลางยังเป็นกราเบียนกับอาซาริบาเหมือนเดิมครับทางซ้ายเป็นคาราฟิโอลี่ซึ่งคาราฟิโอลี่ก็ยิงประตูได้ด้วยนะแมตช์นั้นเสมอกันไป สองสอง ครับแต่ว่าเราก็เสียเรโดทอสซาไปนะมีตัวของ ยาคุบคิวอครับลงมาแทนตัวของคาราฟิโอลี่นะแล้วก็มีไมลุยสเกลลี่มาแทนยูเลียนทิมเบอร์ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแมตช์ต่อไปเรากลับมาเตะในบ้านเราเจอกับเลสเตอร์ชนะเลสเตอร์ไป สี่สอง วันนั้นเราใช้ยูเลียนทิมเบอร์แบ็คขวาพี่เสือเบนไวท์เจ็บไปแล้วนะ แล้วก็ใช้คาราฟิโอลี่เป็นแบ็คซ้ายคู่กลางเป็นกาเบียนกับวิลเลียมซาลิบาเหมือนเดิม นะแล้วก็เราชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับ แผงหลังเราอยู่ครบกันเลยอยู่ครบกันตลอดเลยนะจนมาถึงแมตช์ที่เราเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง มีอาการหายไปแล้วยูเลียนทิมเบอร์มีอาการบาดเจ็บ นะครับ ต้องใช้พี่บึกโทมัสปาเตมายืนแบ็คขวาคู่กลางเป็นซาลิบากับมากันเยสเหมือนเดิมแล้วก็ใช้คาราฟิโอลี่นะครับไปยืนแบ็คซ้ายนะแล้วก็ ถูกเปลี่ยนตัวออกโดย คาราฟิโอลี่ถูกเปลี่ยนตัวเอายากุบคิวอลงมาแทนแมตช์นั้นเริ่มเห็นแล้วนะว่าทำไมพี่หมึกโทมัสปาเตลงไปเพราะว่าทาเครุโทมิยสุ เพิ่งจะหายเจ็บแต่ในรายของพี่เสือเบนไว้หายไปเลยนะหายไปเลยครับแมตช์ที่เจอกับบอลหมัด แมตช์ที่เจอกับบอลหมัดอ่านะครับเป็นแมตช์ที่เราแพ้นะแผงหลังเราเป็นริคาโดคาราฟิโอลี่ครับ แบ็คขวาเป็นพี่เสือเบนไว้ นะคู่กลางเป็นมากันเยสกับซาลิบาอยู่แล้วแมตช์นี้ซาลิบาโดนใบเหลือง นะแบบนี้เราโดนใบเหลืองนะโดยซาลิบาแล้วก็ ทุกคนยังอยู่นะมีมียังอยู่ครบเลยนะครับจนกระทั่งแมตช์ที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยวันนั้นที่เราไม่มีซาลิบา นะครับแมตช์ก่อนเนี้ยแมตช์ก่อนหน้านั้นมีอ่าทาเครุโทมิสุลงไปแทน ใครสักคนเนี่ยแล้วเล่นได้หกนาทีแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ มีอาการบาดเจ็บครับจนแมตช์ล่าสุดเจอลิเวอร์พูลเราใช้พี่หมึกโทมัสปาเตเอาพี่เสือเบนไว้มาจับคู่กับมากันเยสครับแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์มาเล่นแบ็กซ้ายแทนคาราฟิโอลี่จะเห็นเลยว่า ไม่ ช่วง สามสี่ แมตช์หลังเนี่ย ไม่มีการเสถียรเลยเราจะต้องปรับ ปรับแผนเปลี่ยนตัวตลอดเวลานะครับพี่ต้าจะต้องใช้กลเม็ดเด็ดพายทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างเลย ในการที่จะปรับแผงหลังให้มันดูสมดุลให้ดีที่สุดนะครับให้ดูดีมีคุณภาพที่ดีที่สุดนะตามทรัพยากรที่เรามีนะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวว่ากันในแมตช์ค่ำคืนนี้ ในแมตช์ค่ำคืนก็ต้องต้องชื่นชมพี่มิเกลเตต้าเนี่ยนะว่าเขาก็เลือกใช้ นักเตะที่ค่อนข้างที่จะ เข้ากับตำแหน่งนะอย่างพี่หมึกโทมัสปาเต้แม่ก็ลงไปเล่นด้วย เดี๋ยวคืนนี้ผมว่าเปลี่ยนอีกแต่คืนนี้คาราบาวครับ ถามตัวผมผมไม่ซีเรียส เอาเตะลงไปเลยเอาเจซุสลงไปเอาไลฮิมลงไป แต่เชื่อเหอะพี่ต้าก็จะต้องส่งตัวหลักๆลงไปคอย support ด้วยนะคนที่ไม่ค่อยได้เล่นในช่วงที่สองทำนัดที่ผ่านมาก็คงจะได้เล่นกันนะประตูจะเป็นแท็ฟฟอร์ดไหมหรือจะเป็นเนโต้ก็ว่ากันนะครับสกิลลี่ก็น่าจะได้เล่น นะก็ก็ต้องหาคนอ่ะไปเป็นประคองวิลเลียมซาลิบาไม่ได้เล่นนะลิเวอร์พูลวันนี้ก็ลงน่าจะได้ลงไปยืดเส้นยืดสายอ่ะความคิดผมนะพี่จอจินโยอีวาอีธานเนี่ยพวกนี้ได้ลงแน่นอนนะครับก็คงมีตัวใหญ่ตัวจริงลงไปผสมบนเปด้วยนะครับก็น่าจะ ประมาณนี้นะ อ่าโอเคนะครับก็เช้านี้คงจะ ทิ้งท้ายประมาณนี้เดี๋ยว ต้อง เรื่องของตัวไวเลสเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขแต่ว่าต้องรอของนะรอของไม่ได้ไปปุ๊บแล้ว แล้วก็ได้เลยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับแต่เมื่อกี้ก็ตัดอีกแล้วก็ แล้วก็ก็ต่อเองตัดเองต่อเองด้วยอ่ะเดี๋ยวผมไปดูอีกทีแล้วผมจะตัดต่อลงมาอีกทีอ่ะคงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเช้านี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันคืนนี้เดี๋ยวก็ตามดูนะคาราบาวครับครับสำหรับอ่าอาร์เซนอลซึ่ง ถามผมผมไม่ซีเรียสนะก็เปิดเป็นเวทีให้ไอ้ วัยรุ่นเราแล้วก็ให้ตัวของ อ่าบรรดาผู้เล่นสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงนะครับให้ไปลงไปยืดเส้นยืดสายนะคืนนี้นะครับตีสองครึ่ง นะตีสองครึ่งเราจะเตะ กับเพรสตันนอตแอน นะครับเจอกับเพรสตันนอตแอนแล้วก็ไบรตันเจอลิเวอร์พูลนะแล้วโอ้โห แอสตันวิลล่าเจอคริสตัลพาเลซแมนยูเจอเลสเตอร์เลยนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเจอเชลซีโอ้ก็หนักๆนะเราโชคดีนะบุกไปเยือนเพรสตันนอตแอนแล้วอีกคู่หนึ่งตีสามสเปอร์เจอแมนซิตี้ ก็ นะก็ยังเป็นคาราบาวครับรอบลึกที่ยังคงโอเคอยู่นะก็ตามลุ้นกันละกันนะว่า ผลงานจะเป็นยังไงจะใครลงบ้างเราเองอ่ะเจอกับเพรสตันนอตแอนนัดสุดท้ายอ่ะ นัดสุดท้ายก็คือนู่นไปเลยครับ เอฟ เอ ครับ นะในปีสองพันสิบเจ็ด ปีสองพันสิบเจ็ดนู่นเลยอ่ะก่อนพี่ต้ามาอีกอ่ะ นะอ่าเราบุกชนะเพรสตันนอตแอนไปครับสองประตูต่อหนึ่งนะก็โหนานนานมากไม่ค่อยได้ลงแต่เพรสตันนอตแอนเป็นทีมที่เก่าแก่ทีมหนึ่งละกันนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยหมึกแก้วของTeeHuayนะครับที่ ผ่านการทำความสะอาดอย่างดีครับแล้วก็ไม่มีสารปรุงรสไม่มีสารปรุงแต่งใดทั้งสิ้นแล้วก็ไม่มีสารกันบูดด้วยหนึ่งร้อยกรัมแน่นๆแบบนี้เลยนี่สามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยถ้าสั่งสามกล่องคิดกล่องละสามร้อยก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัย ส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ